สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับ ก็จะพามา ทดสอบการทำงานนะครับของชุด ควบคุมระบบน้ำนะครับ ตัวนี้ เป็นการควบคุมระบบน้ำไปใช้ในการเกษตรนะครับ โดยเรามีตู้ควบคุมกันทั้งหมดสองตู้นะครับ ตู้แรกจะเป็นตู้ควบคุมปั๊มนะครับ ตู้ควบคุมปั๊มขนาดสองแรงม้า สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้มีทั้งมีให้เลือกใช้งานทั้งหมด manual auto เลยนะครับ auto เราก็จะต้องสั่งผ่าน ตัว Pressure Switch นะครับ ก็คือการควบคุมแรงดันนั่นเองนะครับ ให้ ปั๊มทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตู้ที่สองนะครับ เมื่อเราควบคุมปั๊มนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาควบคุมที่วาล์วนะครับเพื่อสั่งจ่ายน้ำไปยังจุดต่างๆที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ที่สองของเรา ตู้นี้เราจะพิเศษหน่อยนะครับ สามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือนะครับ ระบบ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มี เปิดแบบเมนวลก็ได้นะครับ สามารถ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับ ตัว อุปกรณ์สั่งงานผ่านมือถือกันก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ อธิบายการต่อใช้งานของตู้นี้ไปด้วยเลยนะครับ เอาให้จบคลิปนี้ไปเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาเปิด เครื่องก่อนนะครับ เพื่อ แนะนำวิธีการเชื่อมต่อ ตัว Sonoff Switch หรือ Sonoff Switch อันนี้ก็จะเป็นรุ่นโมเดลที่เราเลือกใช้นะครับ เพื่อควบคุมวาล์วทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับ สี่ชุดนะครับ ตัวนี้คือวาล์วที่เราเลือกใช้นะครับ วาล์วที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นวาล์วแบบมอเตอร์วาล์วนะครับ การที่เราเลือกใช้มอเตอร์วาล์วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดการกระแทก เหมือน solenoid valve นะครับ solenoid valve เนี่ยเมื่อเมื่อสั่งงานปุ๊บมันจะเปิดปึ้งปังปึ้งปัง ทำให้ เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ เวลาท่อน้ำเรามีแรงดันอยู่ เมื่อสั่นสะเทือนบ่อยๆนะครับ ก็จะเกิดการ แตกรั่วซึมตามท่อ พี วี ซี ของเรานะครับ ดังนั้นเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ และอีก อย่างหนึ่งนะครับที่เราเลือกใช้ก็คือ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้ตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้ เราก็ทำการแปลงไฟนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ผ่าน Switching Power Supply นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของเรา วาล์วกับน้ำนี่มันไปด้วยกันนะครับ เวลาเราเดินสายไป อาจจะเกิดไฟรั่วไฟดูดผู้ใช้งานได้นะครับ เป็นอันตราย เราก็เลยเลือกใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วน ตู้นี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็น ลูกลอยก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ใช้ Pressure Switch แล้วแต่การออกแบบของแต่ละท่านนะครับ สามารถที่จะ สั่งงานผ่านมือถือโดยการควบคุมที่ปั๊มเลยก็ได้ สั่งให้ปั๊มทำงานแล้วก็เปิดวาล์วทิ้งไว้มันก็ทำงานเลย อย่างนี้ก็สามารถทำได้แล้วแต่หน้างาน แล้วแต่ความเหมาะสมสภาพการทำงานของแต่ละท่านนะครับ บางท่านอาจจะสูบน้ำขึ้นที่สูงก็ต้องควบคุมผ่านลูกลอยนะครับ ก็สามารถใช้ตู้นี้ได้เลยนะครับ เมื่อผ่านลูกลอยเสร็จน้ำเต็มแท้งก็เปิดวาล์ว เหมือนเดิมสั่งจ่ายน้ำไป อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ออกแบบได้ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็มีกล่องมีคู่มืออยู่ด้านในมาด้วยนะครับ นี่เป็นรุ่นโมเดล แอปที่ใช้นะครับสำหรับแอปที่ใช้ก็จะเป็นแอป อี วี Link นะครับ ตัวนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะโหลดมาติดตั้งสมัครใช้งานเข้าไปก่อนนะครับ สามารถหาดูวิธีการสมัครใน YouTube ช่องอื่นๆได้นะครับ เราก็เปิดเข้าไป ตัวนี้ผมก็จะมี อุปกรณ์ในบ้านของผมอยู่แล้วด้วยนะครับ เมื่อผมจะเพิ่มอุปกรณ์ผมก็กดบวกตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการเพิ่มนะครับ ก็ต้องมา กด ให้ ทำการเปิดระบบก่อนนะครับ เราสามารถกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่ง กดแช่ไว้นะครับ อ่าติดแล้วนะครับ มันจะกระพริบ สองครั้งถี่ๆแล้วก็ค้าง แบบนี้ก็คือมันเปิดระบบ Wi-Fi ให้เราเซตแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา เชื่อมต่อนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เราจะต้องทำงานผ่าน ระบบเป็นระบบ สองจุดสี่ จี นะครับ เลือกใช้ Wi-Fi บ้านเรานะครับ ที่เป็น สองจุดสี่ จี ก็ไปค้นหานะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อมต่อรหัสไว้แล้วมันก็เลยเข้าไปเลยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้ารหัสต้องเข้ารหัส Wi-Fi บ้านก่อนนะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้ว เราก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้ก็จะยังค้นหาไม่เจอนะครับ เราจะต้องไปกดอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ กดตัวนี้ให้กระพริบทีๆนะครับ ทีนี้ กดอีกรอบหนึ่ง อ่า นี่นะครับจะกระพริบทีๆปิ๊บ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 แบบนี้นะครับ ก็คือโอเคแล้ว ทีนี้เราก็มาค้นหาใหม่อีกรอบนะครับ เป็นการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน อ่า เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เราก็จะเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ตัวนี้แล้วนะครับ อ่า นี้นะครับเจอแล้ว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อ อ่า Sonoff Switch นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นของเขา เราก็กดบวกเข้าไป อ่า เขาก็จะบอกว่าให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่อนี้นะของเครื่องนะครับ แล้วก็รหัสนี้ เราก็ทำการคัดลอกเอารหัสไปนะครับ แล้วก็กดไปสู่การเชื่อมต่อเลยนะครับ แล้วก็ค้นหา Wi-Fi ตัวที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ ที่เขาแจ้งเมื่อกี้ อ่า เป็นตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเราก็ใส่รหัสที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Wi-Fi ของตัว Sonoff Switch อ่า ทีนี้เครื่องก็จะทำการคำนวณแล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ อ่า เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่ออุปกรณ์ เราจะสามารถเปลี่ยนแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็กดยืนยันไปนะครับ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของชุดคำสั่ง อ่า มีสี่วาล์วให้เลือกกดนะครับ นี่เราก็มาดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ในส่วนของตู้ของเราจะต้องปรับไปที่ออโต้ก่อนนะครับ เมื่อปรับไปที่ออโต้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดปิดวาล์วได้แล้ว อ่า ตัวนี้วาล์วที่หนึ่งนะครับ วาล์วที่หนึ่งเปิด วาล์วที่สอง เปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ วาล์วที่สามวาล์วที่สี่นะครับสั่งเปิดปิดได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ทดสอบกันทีละระบบกันแล้วทีนี้ โอเคนะครับสำหรับ การสั่งเปิดปิดผ่านระบบมือถือนะครับ ปิดปิดนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ ปิดหมดนะครับ วาล์วมันจะค่อยๆปิดนะครับซึ่งจะเป็น ระบบที่ ไม่อันตรายนะครับกับ การเปิดปิด ค่อยๆเปิดค่อยๆปิดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ ใช้งานแบบเมนวลก็สามารถที่จะ สั่งงานแบบเมนวลก็ได้นะครับสำหรับตู้ของเรา เดี๋ยวเรามาดู การต่อใช้งานของเขากันดีกว่านะครับ จุดต่อใช้งานนะครับก็จะมีบอกนะครับ Input นะครับก็คือตู้นี้จะใช้ไฟ Input เป็นไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ วิ่งเข้าตู้นะครับก็ออก มาจ่ายให้ Switching แปลงเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็จ่ายมาชุดควบคุมต่างๆของเรา ตัวนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้สองระบบนะครับ จะใช้ไฟสองร้อยก็ได้หรือว่าใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ได้ถึงยี่สิบสามโวลต์นะครับไม่ถึงยี่สิบสี่ เก้าถึงยี่สิบสามโวลต์ Input นะครับต้องใช้อะแดปเตอร์มาต่อเข้าตรงข้างล่างนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของหน้างานแต่ละท่าน นี่ก็จะเป็นการต่อวงจร สั่งเปิดปิด วาล์วชุดที่หนึ่งนะครับวาล์วชุดที่หนึ่งที่ สำหรับท่านที่จะต่อใช้งานนะครับวาล์วตัวนี้ สีน้ำเงินนะครับจะเป็นบวกสีเหลืองจะเป็นลบนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการแปลออกมาแล้วนะครับอันนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีนนะครับโทษที ตัวนี้นะครับเขาจะเขียนภาษาจีนไว้ผมทำการแปลภาษาออกมาแล้วนะครับ ก็ต่อเข้าทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับบวกลบบวกลบเข้าไปเลย ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับตู้นี้ สำหรับหน้า contact ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นหน้า contact แบบเปิดตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ เวลาสั่งก็จะทำการเปิด ให้วาล์วมันทำงาน ก็คือต่อวงจรนั่นเอง ก็เหมือนสวิตช์ตัวหนึ่ง ก็เหมือนเรากดสวิตช์ธรรมดานะครับ ในการเลือกต่อไปใช้นะ ตัวนี้ common เราก็พ่วงพ่วงพ่วงไปนะครับ ส่วนสายลบ นะครับ สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบ สายลบเราก็มาจ่อรอไว้ รอไว้ รอไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นระบบ auto manual ปกตินะครับ นี้ก็เป็นไฟโชว์ บวกลบเข้าไปนะครับ ถ้าปั๊มทำงาน ทีนี้เราก็มา test ระบบ manual กันครับ ผมก็จะทำการทดสอบก่อนเอาไปติดตั้งจริงด้วยนะครับ ปั๊ม วาล์วทำงานนะครับ ไฟโชว์ก็ทำงานนะครับ อันนี้ผมทดสอบก่อนเอาไปติดตั้งใช้งานจริงนะครับ ผมก็ เลยถือโอกาสนี้นะครับ ทำคลิปแนะนำเพื่อนๆไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะ เอาไปต่อใช้งานบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดตู้ควบคุม ตู้เมนเลยนะครับ ทีนี้ ตู้เมนของเรา ตู้เมนของเราจะเป็นระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ มีไฟแสดงสถานะ overload นะครับ เมื่อปั๊ม overload ไฟสีเหลืองตรงนี้จะติดนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกแอมป์นะครับ เวลาปั๊มทำงานกินไฟกี่แอมป์นะครับ ตัวนี้ บอกสถานะไฟเข้านะครับ ตัวนี้บอกสถานะ การทำงานนะครับ ไฟเข้าก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเลือก manual หรือ auto นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบ เดี๋ยวดูดูวงจรกันก่อนดีกว่า วงจรนะครับ วงจรผมก็ต่อ Input เข้ามาทางด้านนี้นะครับ line neutral เป็น Input เข้ามา ก็มาผ่านเบรกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ผ่านเบรกเกอร์ออกจากเบรกเกอร์ มาเข้า magnetic นะครับ ผ่าน magnetic ลงมาจ่ายปั๊มนะครับ ส่วนชุดควบคุมนะครับ ก็ ผ่านหน้า contact สั่ง เปิดปิด magnetic ทีหนึ่งนะครับ โดยควบคุมที่สองจุดนี้นะครับ ที่จะต่อไปใช้งาน ตัวนี้สามารถใช้กับ ลูกลอยก็ได้นะครับ ลูกลอยเมื่อ ลูกลอยน้ำเต็ม ลูกลอยสวิตช์แตะกันก็เหมือนกับสวิตช์มันจิ้มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ test เอาไฟจิ้มตรงนี้กันดู ปั๊มก็จะ หยุดทำงานนะครับ หรือปั๊มก็จะทำงานอะไรแล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ ฝั่ง เอ็น โอ เอ็น ซี ของตัว Solenoid Valve หรือว่า Pressure Switch ก็มีให้เลือก ทีนี้ตัวที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยนะครับเป็น Pressure Switch นะครับ รุ่น ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ Pressure สูงหน่อย เป็นของแบรนด์ Danfoss นะครับ โมเดลรุ่นอยู่ไหนเนาะ อ่านี่นะครับเป็นโมเดลรุ่นที่เราเลือกใช้นะครับ เค พี สามหก นะครับ บางท่านรับไม่ต้องการปรับสูงมากก็ใช้ เค พี สามห้า ก็ได้นะครับแรงดันต่ำลงมาหน่อย ตัวนี้จะเป็นค่าแรงนะครับที่เราต้องการเราก็ตั้งไว้ แนะนำไว้แล้วก็ค่า diff นะครับความแตกต่าง ตัวนี้ผมจะไปใช้ที่ค่า range ประมาณสี่นะครับผมก็จะหมุนปรับเลื่อนข้างบนนะครับมีที่ให้เลื่อน ลองไปหาดูวิธีการปรับได้นะครับในคลิปมี ช่อง YouTube หลายช่องนะครับทำไว้ตัวค่า diff ก็คือ สมมุติเราปรับไว้ที่สี่นะครับเราก็ diff สัก สองอย่างนี้นะครับก็คือ ต่ำลงมาเหลือสองบาร์นะครับ หรือถ้า diff แค่หนึ่งก็คือสี่ diff ลงมาลดลงมาเหลือสาม สั่งต่ออย่างนี้นะครับ โดยการเลือกใช้หน้า contact ที่อยู่ด้านในนะครับ ต่อต่อสายเข้าตรงนี้นะครับเจาะเจาะต่อสายเข้าไปเปิดฝาออกนะครับจะมี contact ให้เราเลือกต่อ การควบคุมแรงดันนะครับแนะนำค่าช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับรักษาแรงดันควบคุมแรงดันระบบน้ำมันจะมีหนึ่ง สอง สี่นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมา test แบบ manual กันก่อนเลยนะครับ ตัวที่ที่เราต่อออกมาเนี่ยเป็น output นะครับช่อง line neutral ที่สองเนี่ยนะครับ ผมผ่าน ปลั๊กนะครับแล้วก็ต่อเป็น ตัว สว่านไฟฟ้านะครับเพื่อทดลองก่อน ไม่ได้เอาปั๊มจริงมาทดลองนะครับ ถ้าเกิดปรับไปเป็น manual มันก็จะทำงานเลยนะครับ นี้เดี๋ยวเรา ปรับเป็น manual กันนะครับ อ่านี่ก็ทำงานเลยนะครับเพราะว่าผมกดค้างเอาไว้ กดตัวนี้ค้างเอาไว้นะครับล็อกไว้ ก็คือถ้า เสียบปลั๊กมันจะทำงานเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบ auto นะครับ auto นี้จะถูกควบคุมด้วย Pressure Switch ของเรานะครับ เมื่อ ระดับน้ำลดต่ำลงนะครับ Pressure Switch ตัวนี้ก็เหมือนกับ การไปแตะกันนะครับ ซึ่งการทดลองนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไม่แนะนำให้ คนที่ไม่เชี่ยวชาญทำตามนะครับ แตะก็จะทำงานเลย ปล่อยก็หยุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับการทดลอง ก็เป็นอัน เสร็จนะครับสำหรับ การทดสอบการทำงานก่อนเอาไปติดตั้งใช้งานจริงของเรา สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดลอง ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมทางช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับ หากท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาอุปกรณ์ใหม่ๆ มาทำคลิปให้ได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ